สวัสดีครับ ที่บ้านภายในห้องนอนห้องน้ำห้องครัว เคยเจอกับกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ และเราจะมีวิธีในการกำจัดกลิ่นนั้นได้อย่างไร ก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ เราอาจจะใช้แอร์ที่มีระบบฟอกอากาศหรือน้ำหอมปรับอากาศ แต่พวกนี้ก็จะราคาสูงเกินไปนะครับ วันนี้เลยก็อยากจะแนะนำวิธีการติดพัดลมดูดอากาศบนฝ้าเพดาน พัดลมดูดอากาศบนฝ้าเพดานก็จะมีอยู่สองรุ่นด้วยกันนะครับ มีรุ่นแบบท่อระบายอากาศกับรุ่นไม่มีท่อระบายอากาศ และที่สำคัญก็เป็นการประหยัดหรือว่า save ค่าใช้จ่าย ส่วนตัวเครื่องพัดลมก็ไม่แพงจนเกินไป ส่วนค่าแรงในการติดตั้งก็ถูก หรือว่าเราจะทำการติดตั้งเองก็ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูหน้าตาของพัดลมดูดอากาศกันบ้างนะครับ เป็นรุ่นที่ไม่มีท่อระบายอากาศที่เราจะทำการติดตั้งในวันนี้นะครับ เป็นรุ่น วี ซี สองศูนย์ เอ็ม สอง ส่วนขนาดที่เราจะทำการติดตั้งเราวัดดูก็ได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนติเมตรที่เราจะทำการเจาะรูในการติดตั้ง ส่วนด้านหน้าก็จะมีตะแกรงแล้วก็มีสปริงล็อกหัวท้ายเราก็ปลดสปริงโดยการบีบเข้าไปนะครับ เขาจะหลุดออกมา ส่วนใบพัดเราก็ถอดออกไว้ก่อนก่อนที่จะทำการติดตั้ง ทีนี้เราก็จะไปดูคู่มือกันบ้างนะครับ คู่มือก็จะมีอยู่สองขนาดให้เลือก ก็จะมีขนาด ยี่สิบสาม วัตต์กับ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ ส่วนด้านในตัวนี้ก็จะมีวิธีการใช้งานแล้วก็ส่วนประกอบของพัดลม คำเตือนในการใช้งาน มีวิธีการติดตั้ง ทีนี้เราก็จะไปดูจุดที่เราจะทำการติดตั้ง เราก็จะหาขนาดโดยการวัด วัดขนาดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ เซนที่เราทำการวัดตัวพัดลมตัวจริงเลยนะครับ ส่วนคู่มือที่เขากำหนดมาก็อยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบแปดถึงสามร้อย มิลลิเมตร หรือก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดแปด เซน ทีนี้เราทำการเจาะรูออกมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบคูณสามสิบ แล้วก็เสริมด้วยโครงซีไลน์ ทำเป็นขอบนะครับ เพื่อสามารถที่จะรับน้ำหนักได้ถึง สาม กิโลตามคู่มือที่เขากำหนด หลังจากนั้นเราก็นำพัดลมขึ้นไปทำการติดตั้ง สายไฟเราก็อย่าเพิ่งต่อนะครับ สอดเข้ามาในตัวของพัดลมก่อน แล้วก็ทำการยึดตัวพัดลมโดยการใช้สว่านในการยิงสกรูเกลียว สกรูเกลียวที่เราใช้ทำการยึดก็ขนาดหนึ่งนิ้วสีดำที่เขาใช้ยึดฝ้านั่นแหละครับ เขาก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งแปดตัว คือด้านละสองตัวที่เราจะทำการยึดนะครับก็ยึดให้แน่น ส่วนตัวของพัดลมก็จะเป็นลักษณะของปลั๊กเสียบนะครับ เป็นปลั๊กตัวผู้ แต่เราไม่ใช้ปลั๊ก ถ้าเราเสียบปลั๊กแล้วเอาไว้บนฝ้าบางทีเขาก็อาจจะหลุดหรืออาจจะหลวมได้ แล้วเวลาเช็คตรวจซ่อมก็อาจจะยาก ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องต่อตรงแล้วก็ใส่สวิตช์ควบคุมที่หน้าห้องอีกทีหนึ่งนะครับ สายที่เราทำการเดินเอาไว้ก็คือ น้ำตาลเป็นลายส่วนฝ้าก็เป็นนิวตันเราก็ทำการต่อสายให้แน่นเลยนะครับเพื่อป้องกันที่เขาจะหลุดหรือหลวมได้หลังจากนั้นก็ใช้เทปพันสายในการพันแล้วก็เก็บสายเข้าไปในด้านบน เราจะต้องเก็บเข้าไปให้พ้นของตะแกรงด้านหลังเวลาเขาทำงานตะแกรงเขาเปิดเขาจะติดสายได้หลังจากนั้นเราก็ทำการติดตั้งใบพัดใส่ใบพัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยึดด้วยฝาครอบใบพัดอีกทีหนึ่ง ครับเมื่อเราทำการประกอบใบพัดเข้าไปเราก็ทำการขันล็อกให้แน่นเลยนะครับถ้าเราขันไม่แน่นเวลาเครื่องทำงานใบพัดก็อาจจะหลุดหรือว่าหลวมแล้วก็ทำให้เกิดเสียงดังขึ้นมาได้ดังนั้นเราจะต้องล็อกให้แน่นเมื่อทำการล็อกใบพัดเสร็จทีนี้ประกอบตะแกรงส่วนหน้าก็จะมีสปริงล็อกอยู่สองรูนะครับ เรากดสปริงด้านหนึ่งเสียบเข้าไปก่อนอีกด้านหนึ่งเราก็กดสปริงเสียบเข้าไปในรู แล้วก็กดเข้าไปเบาๆนะครับแล้วก็อย่าโยกไปโยกมาเดี๋ยวสปริงเขาหลุดหรือว่าหักออกมาได้นะครับ ครับทีนี้เรามาดูตัวที่สองกันต่อภายในห้องน้ำเราทำการต่อสายเสร็จแล้วก็ทำการประกอบพัดลมเข้าไปในรูที่เราทำการเจาะเอาไว้ขนาด สามสิบคูณสามสิบ หลังจากนั้นเราก็ทำการยึดสกรูเกลียวโดยใช้ไขควง หัวแฉกนะครับถ้าเราไม่มีสว่านเราก็อาจจะใช้ไขควงหัวแฉกในการขันก็ได้ส่วนสกรูเกลียวก็ขนาดหนึ่งนิ้วสีดำที่เขาใช้ยิงฝ้าเหมือนเดิมนั่นแหละครับก็จะขันง่ายหน่อยเพราะว่าสามารถที่จะเจาะยึดเข้าไปยังโครงซีไลน์ได้ดี ก็จะมีรูที่ยึดทั้งหมดแปดตัวนะครับมุมละสอง สี่ด้านก็แปดตัวพอดีเมื่อเราทำการยึดแน่นเสร็จทีนี้ประกอบใบพัดเข้าไปเลยนะครับใบพัดจะต้องตรงล็อกของแกนเหล็กถ้าไม่ตรงก็ไม่สามารถที่จะประกอบเข้าไปได้ เมื่อประกอบใบพัดเข้าไปก็ทำการขันฝาล็อกของใบพัดให้แน่น ครับเมื่อเรามั่นใจว่าขันแน่นพอทีนี้ก็ประกอบตะแกรงส่วนหน้าเข้าไปก็จะมีอยู่สองรูนะครับบนกับล่างตัวนี้เสียบสปริงล็อกขาสปริงล็อกตัวนี้เข้าไปด้านหนึ่งก่อน แล้วก็ตัวที่สองเราก็เสียบเข้าไปในรูเหมือนเดิมนั่นแหละครับแล้วก็ดันเข้าไปเบาๆอย่าแรงนะครับ ครับเมื่อเราทำการติดตั้งพัดลมดูดอากาศบนฝ้าเพดานเสร็จทั้งสองตัวตัวที่หนึ่งก็อยู่ภายในห้องนอนตัวนี้เป็นลักษณะของกลางห้องก็สามารถที่จะดูดกลิ่นได้ดีเพราะว่าอยู่ในจุดกึ่งกลางส่วนตัวที่สองก็อยู่ภายในห้องน้ำนะครับตัวนี้อยู่หลังชักโครกเลยครับสามารถที่จะดูดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ได้ดีเหมือนกันครับทีนี้เราก็ทำการทดสอบระบบไฟกันเลยนะครับโดยการเปิดสวิตช์ควบคุมอยู่ที่หน้าห้องเมื่อเปิดขึ้นมาการทำงานก็โอเคเสียงก็ไม่ดังมากสักเท่าไหร่นะครับไม่รบกวน ในการเข้าห้องน้ำเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับการติดพัดลมดูดอากาศบนฝ้าเพดานก็คงจะไม่ยากสักเท่าไหร่สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ